ผมไม่รู้ว่ามีใครเคยมองชีวิตตัวเองในมุมนี้ไหมนะ แต่ว่าความจริงเราอาจจะใช้ชีวิตในฝันอยู่แล้วก็ได้นะเว้ย อย่างผมเนี่ยผมตั้งเป้าหมายว่าปีหน้าอยากจะทำ1 2 3 4 อายุ 30 จะมีอย่างนี้ อายุ 35 ชีวิตจะเป็นแบบนี้ ซึ่งมันก็ดีนะที่เราตั้งเป้าหมาย แต่ในบางครั้งครับ เราดันไปใช้ชีวิตอยู่กับอนาคต จนทำให้เราใช้คำว่าไม่พอใจกับชีวิตปัจจุบันตัวเองรู้สึกว่าเรายังไม่ดีพอเราต้องไปมากกว่านี้ แต่ในความเป็นจริงพอผมมาคิดดูดีๆอะถ้าเกิดตัวผมในตอนเนี้ยไปบอก Nack Siwakorn เมื่อ 10 ปีที่แล้วว่าเฮ้ยแน็กมึงจะมีช่อง YouTube มึงจะมีผู้ติดตามมึงจะสร้างรายได้จากมันได้นะเว้ยเด็กคนนั้นอ่ะคงจะเซอร์ไพรส์มากๆแล้วก็แบบเฮ้ยนั่นมันชีวิตในฝันของผมเลยนะตอนนี้ผมยังเล่นเกมไปวันๆอยู่เลยซึ่งไอชีวิตในฝันของเด็กคนนั้นมันคือชีวิตประจำวันทุกวันของ Nack Siwakorn ในวันนี้หมายความว่าในขณะที่เราไปใช้ชีวิตอยู่ในอนาคตเครียดวุ่นวายกังวลสับสนอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ไปมองเรื่องปกติเรื่องธรรมดาในชีวิตประจำวันที่เราทำกันทุกวันเป็นเรื่องเคยชินไม่รู้สึกว่าพิเศษอะไรแล้วก็มองว่ามันห่วยแตกมองว่ามันไม่ดีพอด้วยซ้ำเนี่ยบางทีไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละมันคือความฝันของตัวเราในอดีตเลยด้วยซ้ำและเราก็ living the dream แล้วอยู่ตอนนี้